ตอนนี้ก็มีคนยิงกันอยู่ทางหน้าไอ้สบู่ก็ด้วยความมันมันโหดนะมันก็บ่ถอยซั่นตัวพี่น้องไอ้สบู่ก็ดึงหัวเลยอะโกยหาคือตึงฝานกตกฟลาบโลว่าซั่นหากว่ามันยิงกูเฮ็ดหยังก็บินอยู่ตึงฟ้ายังมันยิงกูหมอน่ะก็สิมาเก็บของหมู่เฮ็ดจังไดบาดนี้โอ้ยหมอหมู่ก็จะบอกหากว่ามึงจะพากูยังสิเกิดอยู่ว่าซั่นตายแป๊บเดียวมึงจะมาเก็บเอาของกูเลยเนาะว่าซั่นเด้โอ้ว่ะเอาไอ้สบู่ก็มันโหดเกินนะโดดลงใส่ตกสูงบ่สูงขาจักสิเพ่กับบ่ฮู้คือกันโดดลงมาใส่อย่างเดียวว่าซั่นดาวไปตีเอาหมอนะกระโดดตอนนี้ซอยหมูให้สักก่อนบาทหนึ่งว่าซั่นปาดเตอเพิ่นกำลังสิว่าสิปาดซ้ายปาดขวาไปยิงหมอนั่นนะไอ้สบู่โหดกว่าแล้วไอ้สบู่ก็ได้ว่าซั่นโอ้ยมาตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเป็นหยังจะบ่ฮู้เอาละจังหวะนี้มีรถมีร่างขี่ปลอดปวดปาดมาไอ้สบู่ก็แล่นเข้าใส่ว่าซั่นโอ้ยเดือดเกินว่าซั่นเท่านี้หลายลีพี่น้องโอ้ยอาขวกูสิรอดบ่รอดบ่พี่น้องนะว้ายเนาะหามเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพันยาก่อนพันยาก่อนโอ้โหยเอาละพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สบู่ด้วยพี่น้องเลยขันมากันฮักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไอ้สบู่น้ำพี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งแล้วสอบใจสอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ข้างกดให้ไอ้สายบู๊น้ำกันแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจกับไอ้สบู่ให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะโอ้โหเบาไหลมันจะตายแล้วกูกระไดว่าซั่นโอ้หายใจทั้งใดได้สบู่ทักปากทั้งดังเลยแล้วว่าซั่นออกหมอนาแลนเขาได้แอร์ดรอปจังหวะนี่หมอนี่ก็โคตรบ่เก่งซ้ำให้มัวซะก่อนเดี๋ยวมันชุบกันขึ้นมานะเออเอาละจังหวะนี้ทั้งนั้นก็มีว่าดาวแล้วมันเอามันเนี่ยเอามันเน้นดาวไปแล้วว่าซั่นอยู่ใส่
เอาตายไปเลย มันไม่มีบนเก่าด้วย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว หนาแล้วเนี่ย พบศัตรูแล้วโอ้ ยัง ตีแตกแล้ว มามามาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมามาหน่อยดิมาหน่อยดิ
เสียงว่ะหืม ไอ้เจ้าบุก็ยืนตั้งท่าตั้งทางมันสิแตกนะเรือน้อยเดียวเรือน้อยเดียวหมูเขาวะ เฮ้ยไอ้เจ้าบุโดดเข้าไปหาเลยอยู่ใสมันอยู่ใสมันสิดาวอยู่ใสอันนั้นบ่อันนั้นบ่เอาแม่นยังสิแตกโอ้ยห่ามันบ่ได้คิวซะแล้วกูยืนซึ่งเอาจังหวะนี้เออไอ้เจ้าบุก็เออเอาแล้วหมอนี่ยิงไฟไปอ้าบ่เห็นไอ้เจ้าบุมาทางหลังมาดัดเรียบร้อยตีเอาละจังหวะนี้โอ้โหหกเจ็ดคิวกันไปแล้วพี่น้องนี่ไอ้วอสีฟ้าจังหวะนี่หมอนั่นก็ยังบ่ทันได้ตายจักเทื่อพี่น้องเอ้ยหมอนั่นเขานำขายนะหมอจันหมอนไอ้วอสีฟ้าน่ะเออหมอนเสือแดงนั่นแหละนำขามันอยู่แล้วบ่ได้ปาบ่ได้ถิ่มเทื่อแล้วว่าซั่นโอ้ยเอาไอ้สบู่มันโหดจังหวะนี้ก็ต้องแล่นเข้าใส่เลยว่าซั่นโหดบ่โหดก็บ่ฮู้ที่หนึ่งก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องจักมันสิได้ที่เท่าใดก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าจังหวะนี้เอาให้มันไปก่อนว่าซั่นเออเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาละจังหวะนี้ไปทางใดเอาหนีหาเลาะซ้ายเลาะขวาเลาะหน้าเลาะหลังก็บ่เห็นไปทางใดไอ้ชะบูเหลือใจเก็บของซะก่อนกูบาดนี้ก็ได้ว่าซั่น
ไปแล้วไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยเรื่อยๆเลย มาอยู่พี่ อ๋อ ที่เราอะ เบิร์แล้วเบิร์แล้ว เดี๋ยว มัว แล้วพี่หลีนะ มาเลย
<laughs> ห่างหาบ่เห็นก็เก็บของซะก่อนนะพี่น้องเนาะเอาทั้งหน้าก็ใส่กันแบบดูเดือดเผือดมันอีกไอ้ผู้ดึงหัวป้อถือหัวติดกระเป๋าแล้วมาฮอดพี่แล้วว่าหมอสุดแดงนี่ก็ได้เออเออเมาร้อนเมาร้อนห้ามเมาข้างเมาข้างโอ้โหห้ามยิ่งพื้นตัวตาตัวตาโอ้เหลือใจเด้เฮ้ยเนาะอยากเกิดมาใหม่บาดนี้โอ้ยคักอะเลียหมู่คู่เฮาก็เตรียมขาซุกอย่างเดียวจังหวะนี้เก็บของซะก่อนเอาละ airdrop ก็บ่มีของบาดลงมาเก็บของหม่องเก่าซะก่อนเพราะว่าหม่องนี้มันเดือดเกินนะคนบ่ทันได้เก็บของด้วยนะบ่ฮู้จังหวะนี้ลูดอย่างเดียวเลยฉันลูดเอาลูดเอาลูดเอาลูดจักเก็บหมวกเก็บตัวไปเบิดเลยว่าซั่นโอ้จังหวะนี้มีหยังก็เอาให้เบิดจังหวะนี้ก็ได้นะพี่น้องเนาะเอาให้เบิดเลยว่าซั่นอืมเอาให้เบิดเอาให้เบิดจังหวะนี้ก็ได้มีหยังเอาให้เบิดพี่น้องนี่เก็บเอาให้เบิดเลยจังหวะนี้ก็ได้โอ้ยป้า ติโถฮอดหมองมันเดือดมันก็เดือดพี่น้องเอ้ยบาดเอาสลัดทั้งนานะครับมี